โอ้
โอ้ย
ละหนอ
ปลาอะไรคุณแมน
จะไปรู้บ่ อยู่ในน้ำ หนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว
ตะเลยเธอ คือไม่ได้เห็นปลาแล่นกระโดดกระแลดออกมา
นี่ไงปลาค่อ
ดึงดูค่ะ แหละหรือยัง โอ้โห กระดองห้าวตาได้ เป็นไงเธอได้ไหม
มาดู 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 มาดูผลงาน ผลงาน
เราจะได้กินข้าว มาเบิ่ง ปิ้งปลาไหมวันนี้
มาเบิ่งผลงานครับผม ดูนะ ตอดนุ่มๆ นั่นนี่ นี่ เป็นปลาหมอ
ปลาเข็ง
แต่ไม่คางดำนะครับ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยนะ
โอ้โห
ได้สองตัวแล้ว
คุณจะเอาจักตัว
เอาสามตัวก็พอ พอดี
สามตัว
พี่กินคนเดียวกับตำถั่ว
จ้า
ไป เดี๋ยวเอาไปขังไว้ก่อน
หาให้อิ่ม พออิ่มได้อิ่ม
สองตัวแล้ว
มันสิมีกระโดดลงโฮอีกบ่เธอ
ไม่ไปหรอก สวัสดีครับ ผมแมนคนเดินป่า คนหน้าตาดี หากินหมานหมานครับพี่น้อง มื้อนี้มาซิดเบ็ด เอาปลากด แต่ได้ปลาเข็งก็เอาคือเก่า มาซิดเบ็ด ปิ้งกินกับตำถั่วแซ่บๆ นะครับ ได้สองตัวแล้ว เอาสักห้าตัวพอเนาะ เอาห้าตัวพอได้ปิ้ง อันนี้ได้สองตัวแล้วครับผม ตัวใหญ่แท้ๆ หาอยู่หากินเนาะ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลิกงานมาก็หาอยู่หากิน
สวัสดีค่ะ ลูกสาวแม่ยายก็ขอกินหนึ่งตัว ไม่กินเยอะ
ก็ตัวใหญ่นะ
ลดหุ่นกินหนึ่งตัวพอ
แต่กินตำถั่วนี่กินคนเดียวใช่ไหม มาเดี๋ยวผมหาเพิ่มก่อนเนาะ เอาอีกสักสามตัวก็พอครับผม ก่อนจะมืดค่ำเนาะ เดี๋ยวเบ็ดฝรั่งไม่สมศักดิ์ศรีด้วยได้นี่ เบ็ดฝรั่งมันต้องได้ปลาใหญ่ อันนี้ผมได้ปลาหมอ เหยื่อก็เหยื่อหมักเหมือนเดิมนะครับผม มาเดี๋ยวรอลุ้นตัวต่อไปนะครับ
ให้ได้ห้าตัวก่อนเนาะ ถึงจะพออิ่มเนาะ
จ้ะ มา ได้อีกแล้วหนึ่งตัวลูกสาวแม่ยาย
คุณคือมั่นใจแท้
หลุดหรือเปล่า
มีเหม็นเกาะกกไม้
นี่ เห็นไหมนี่ ปลาหมอ ปลาหมอตัวที่สาม ว้าว ไซส์พอดีเลย
น่าจะได้กินแต่ปลาอันนี้เนาะเธอ มื้อนี้
กะแซ่บคือกัน
กับตำหมากถั่วเนาะแซ่บเนาะ
ตำหมากถั่ว
เข้ากัน เข้ากันดีดี
ตัวที่สามแล้วครับผม โอ้
<laughs>
โอ้
โอ้ย
ละหนอ ปล่อยปลาเด่นแล้วพี่น้องเอ้ย ยังหน่อยอยู่ เอ้า บ่เป็นหยังครับ
แบ่งกันเนาะ แบ่งกัน
ให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
โอ้ย นั่นแหละ
เจ้าห้วยเจ้าหนอง
มีขอบ มีเบาะ มีสัง
บอกแล้วเด้อ ถึงนี้เด้อ กลับมาตัวใหญ่กว่าเก่าเด้อ
อ้าว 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 ถือว่าแบ่ง
ลืม แบ่งกันกิน
เอาใหม่ เอาใหม่ แก้มือใหม่
ทีนี้ตัวน้อยเนาะ วันนี้เอาตัวใหญ่
จ้า
โอ้ย ลืมให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น ลืมขอ บ่ขอบบ่กล่าวเพิ่น เอาใหม่ก็ได้ บัดนี้ตัวใหญ่กว่าเก่า
อันนี้ขอเป็นปลา
โลมา
ปลาดุก ปลากด
เอาปลาโลมา ปลาฉลามไปเลยตัวนี้นะ เก่งไปไม่ได้ไกลแล้ว มันไม่หนัก นี่ มา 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 ตัวใหญ่กว่าเก่าเด้อ มา
ไหน ไหน ไหน
พี่น้อง ใหญ่กว่าเก่านี่ ปลากดหรือเปล่า อย่าบอกนะหลุดนะ โอ้ย ปลากด ปลากด โอ้ นี่
นี่
หลังจากที่ปล่อยไปเมื่อกี้เนาะ เฮ้ย หลุด หลุด เกือบหลุด
ดีกว่าไม่แบ่งเพิ่นเนาะ
เออ นี่ เมื่อกี้เราปล่อยไปตัวหนึ่งเนาะ ได้กลับขึ้นมาปลากดครับผม
นี่
ปลาเติมหมานอยู่เด้อ ปลากดตัวแรกของวันนี้นะครับ ปิ้งกินแซ่บๆ นี่ ไม่พลาดนะจ๊ะ เราก็จะมาขังไว้ตรงนี้นะครับ สามตัว ได้แล้วครับ เจอแล้วครับ หนึ่งตัว ใช่หรือเปล่า โอ้โห หนักมา อึ้งคือ อึ้งคือแล้วนะ ติดไม้หรือเปล่านี่ โอ้ ดึงมาติดไม้ นึกว่าได้ปลา โอ้ย สลามไม้ครับ พลาดครับตัวนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ แก้มือใหม่ นึกว่าได้ปลาใหญ่ ใส่เหยื่อใหม่ คุ้มมากเลยครับ เหยื่อหมักผม 80 บาท ได้ตั้งเยอะ ทีแรกว่าจะสั่ง2กระปุกนะครับ คิดว่ามันจะได้น้อยเนาะ เอาไปเอามา ตกไม่อยากหมดนะครับ ไม่มีปลากินด้วย มาลองใหม่ครับผม
โอ้โห ชิลมากเลยนะคะคุณแมน
ก่อไฟไปโลเลย
หมั่นไส้เหลือเกินนะ
เดี๋ยวกินแน่นอน
ห้าวเยสุกเพิ่นลงโหยตามลง
สุกว่าเป็นหนังคะแนนยาถี
<laughs> ตอดอีและ
ยัง บอกแล้วว่าให้ปลากดตัวเดียวนะ
โอ้ถ้าฉันไปดังไฟโลกกับไฟมันกะถ่านกับมืดโกนแหละ
ขออีก2ตัวก็พอ เราขอปลา ปลาวานไปกับปลาขาวบอกกินปลา ฉลามเนาะ
<laughs>
ก็ได้ปลากดมานะ ลักษณะก็คล้ายๆปลาฉลามอยู่เลย
ปลาสลามน้อย
แล้วต้องรอเวลานะตกเบ็ดนะ
ชีวิตคุณนี่ชิลเนาะวันนี้นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
แปลกใจที่จริงปลาไหม้กินอยู่
รออีก2ตัวนะ
จ้ะก่อนจะมืดค่ำเนาะ
จ้า โหโยนลงไปแกะไปเลย
บอก
บอลีน
บางคนมันได้ปลาหมอไหม มันบืนขึ้นมาในแง่งนะ นี่เพิ่นมามายามเนาะ
เพิ่นไปต่างจังหวัดเด้
โอ้ไป หลักเฮา
ไม่ ไม่คุ้มแค่ปลาเข่งเลย
ติดคุก10 ปี
ติดคุก ติดคุกลักทรัพย์
ลักป่า
ไม่คุ้มไม่คุ้มโอ้ย
ในตรง สองผู้เมียติดคุก
เฮามีติดแล้วเฮามีแต่เยอะหลัก
เอา จะเป็นคนไทยเนาะสมรู้ร่วมคิดเนาะ
<laughs>
ติดกันคนละ5 ปีไป
โอ้ยไม่เอาไม่เอา เพิ่นต้องเสียสละเลย อ่ะคุณให้ได้ก่อนนะ
จ้ะเดี๋ยวเรียก
จ้าจ้า ปลาอะไรคุณแมน
จะไปรู้บ่อยู่ในน้ำหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว
เอา
น่าจะเป็นปลาด็อกเตอร์เหมือนกันนะ
ใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่นะ
ปลาดุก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 
เฮ้ยปลาดุกปลาดุกโอ้ หมานนะคุณนะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกเล็ก โอ้ปลาดุกก็โดนเนาะ นี่ ตัวที่สี่เด้อไม่ได้มิกนะจ๊ะ นี่ ปลาดุกก็ปิ้งอร่อยนะครับ
มันก็อร่อยอยู่แล้วแหละ
แต่ไซส์มันพอดี ใส่ห่อข้าวเนาะ
พอดี
ระวังเงี้ยงมันนะครับ เงี้ยงมันร้ายแรงกว่าปลากดอีกนะ นั่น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 
นั่นบอกตัวเองนั่นแหละ นี่จ้าได้4ตัวแล้ว อิ่มเนาะอิ่มวันนี้ กด 1ดุก1หมอ2ในระหว่างที่รอคุณแมน เราก็จะมาดังไฟรอเลยได้กินแน่นอนคุณแมนบอก ก่อไฟรอเลยเด้อจ้า มันจะติดให้ไหมทำไมมันเป็นเปียกจังเลยคุณ เอาไม้รองข้างล่างก็ได้ จะได้กินข้าวมืดอีกแล้วนะเนี่ย ไม่ ตะวันตกดินแล้วไปไหนนะ
เปลี่ยนที่
เหรอ มันประมาณบ่มองเก่า
เปลี่ยนบอล
รับรองติด รอ จี่ปลาได้เลย รอคุณแมนหาปลาอีก1ตัวจะจับปลาอีก1ตัว เพิ่นจะเอา5ตัว พอดีไฟเป็นฐาน เพิ่นได้5ตัวก็ เฮากะสิมายามโต่งเอ้ยข้างหน้าเนาะเพิ่นว่าเฮ้ยยามเอาเลยจ้ะ เพิ่นไม่ได้ลงมายาม
มาดูว่าสิได้บ่ ตรงหน้าติดกันครับ หน้าเขาติดกันแต่เพิ่นก็สิหมานกว่าเฮาอยู่
ดูสิ
รอเบิ่งครับ
ไปตื่มกันเนาะเธอ
แม่น ตัวสองตัวก็เอาครับผม ที่จริงก็อิ่มแล้วล่ะสามตัวสี่ตัวน่าสิ เพราะว่าบ่ยามก็ย้านมันเน่า พี่เพิ่นก็เลยให้ยาม ของเฮาผัดบ่หมาน
<laughs> มีได้จักตัว
ของคนอื่นนั่นได้หลายหลาย ปลาบ่ลงจั่งใดบุ
โอ้มัน เฮาเยอะคือปีที่แล้วนี่นะเนาะ
เต็มคุ
อันนี้อู้ อึดปลาปีนี้พัด ตะเลยเธอคือไม่ได้เห็นปลาแลนกระโดดกระแลดออกมา
นี่ไงปลาค่อ
ตัวเดียว ก็มาขี้หิน
เพิ่นบ่ได้ใส่ไอ้อันนั้นบ่ ถังบ่ ไอ้กระป๋องบ่
ได้โตเดียว
ปลาค่อตัวหนึ่งครับ ปลาค่อน้อย
พอดีเอาตื่มเดียวเนาะ
ขึ้นไปเดี๋ยวค่อยมัดก่อน
นี่ได้หนึ่งตัวพอดี ห้าตัวเลยเนาะคุณแมน ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินแล้ว นู่นฝั่งเมืองสกลนคร โอ้ ซาเล้งเราก็ออกแสง สุกหรือยังปลา ตำหมากถั่วละได๋
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่
ห้าตัว ตามเป้า
อิ่ม หาตัวนี้ ตัวนี้ได้ถืกตรงเอื้อย ปลาเฮาถืกเบ็ดสี่ตัว
จ้า
เดี๋ยวถ้าปลาสุกก่อนเนาะ สิกินฮ้อนๆ น่ะนะ อย่าฟ้าวตำถั่ว
มันน่ะคายคือ
แม่น ได้ห้าตัวอาลี
รออีกสักครู่
จ้า
จ้า พริก
อ่ะ เมนูสุดท้าย ตำถั่ว กินกับปิ้งปลาแซ่บๆ ครับพี่น้อง สมใจอยากแล้ว
เห็นหุ่งอยู่บ่เธอ โอ้โห มาคิดหยาบแท้
เอาเผ็ดๆ เอาเฮ็ดแจ่ว
เซ็งโคกอยู่เด้ออันโหย เฮาคือฮ้อนกันละ
ฮ้อนคือกัน
เบิ่งดูค่ะ แหละหรือยัง โอ้โห กระดองห้าวตาได้
เขาใส่กระเทียมอยู่บ่
แล้วแต่คนมักไป
บางคนก็บ่ใส่เนาะ
เฮามีเสือ
ตำถั่วสิบ่ใส่กระเทียม แต่ตำแตงกับตำบักหุ่งน่ะใส่กระเทียม เขาว่า
แซ่บนะ จะบอกให้
บ่รู้ ยังบ่ได้ซิม แซ่บบ่แซ่บบ่รู้ ยังบ่ซิม
พอไหม
หาเลย
ถั่วก็จะเป็น เขาเรียกถั่วอะไรเธอ
ถั่วปีบ่
ไม่ แต่มันเป็น มันไม่ได้ยาวได้ มันเป็นคือหมากโถ เฮาปุน้ำหมูโพนเอานะ
ไม่รู้แล้วเนาะ ซื้อในตลาดของเฮายังบ่ทันปลูก
10 บาทได้ตั้งเยอะ ไม่ได้เอามาหมดได้นี่ค่ะ
แบ่งมาบ่
แม่น หน่วยแลๆ ก็มี หน่วยคือข้าวก่ำอะนะ
อ๋อ
อันนี้
ลายๆ เนาะ
จ้ะ อันนี้หาเอาแต่แบบเป็นลายมา หน่วยแต่เป็นข้าวก่ำหาแบ่งเธอแม่ตำแต่เฮินแกะเลย ปลาแดก ช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆ
ปลาแดกสาวผู้พานบ่
แม่น เมื่อไหร่จะมาเนาะ เดินทางเลาะมาอยู่
เพิ่นไปส่งพี่สาวเพิ่นอยู่ประเทศปากีสบ่ บ่แม่นไปอังกฤษแล้วบ่
จักว่าลักไปแล้ว
ลักไปแล้วบ่ ถิ่มบ่าวแม่นแล้ว สาวผู้พานกับบ่าวอัน ไปถ่ายคลิปอยู่อังกฤษแล้วบ่ ข้อยว่า เอาอันนั้นมาใส่ดีกว่า มันจั่งนัว เหยื่อหมักปลากด
นัวกว่าบ่
นัวกว่า นัวลึก
เคี้ยวได้ไหม ขนาดนี้ ยำได้บ่
ตำหลายแท้บัดนี้
มันไม่ได้เยอะแต่มันนิดเดียว แต่
เจ้ากินนำบ่
ตำออกมากินเล่นกินอยู่ ไม่ได้กินอะไร กินลิ้นนะ
มันหยาบบ่ฮะ มันสิบ่หยาบบ่
น่าจะไม่นะ ไหน เดี๋ยวเอาตัวโน้ตก่อนก็ได้
ยังบ่หมดบ่ตัวโน้ต
ใครจะกิน
ของสาวผู้พานน่ะบ่
ใช่แล้ว โอ้โห หอมมากเลย ไม่ได้กินนานแล้ว
กินนี่ก็แซ่บแล้ว กินกับข้าวนะ ข้อยว่า ใส่ได้หลาย ผมเจ้าแฮงหนาอยู่
หนาไปเลย
ล้นมาแล้ว
มันน่ะมืดแล้วเด้อ
จักหน่อยก็ได้คีโมบ่
อย่าเว้า มันยังไม่เกิด อย่าเพิ่งพูด
บ่เป็นดอก
ไม่เป็นอะไรหรอก
คนดีผีคุ้ม
ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นนะ
เผ็ดส้มนัว
อายุยังน้อยอยู่
ใส่หลายแท้ปลาแดก พอแล้ว มันสิเข้ม ปลาข่อย
เอา
ปลาบ่แม่นไหม้แล้วบ่
ชิ้นหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวมันเปรี้ยว
ที่จริงก็ต้องใส่มะขามเปียกนะ ถึงจะเปรี้ยวหวาน
กลิ่น โอ้ย กินน้ำลายแตะเลย
เพราะว่ามันเข้มนะ
ปลาร้าบ่
เดี๋ยว เพราะว่ามันเข้มนะ กินปลาแดกไหม
มันเว้ายากเนาะ เว้าภาษาลาวนะ
จักสิว่าหยัง
เฮาแบบมีแม่คนลาวเนาะ เฮาแบบเว้า
ลาวอยู่
ผู้ไทยอะนะ
ลาวผู้ไทย
<laughs> มันก็เลยเว้าญ้อเว้าลาวยาก
คนหลายภาษาเนาะ หลายที่หลายภาษา
ปลาร้า
กินปลาแดกปลาร้า
กะมีต้องทักต้องท้วงกันเด้อจ้ะ สมมุติว่าเว้าตกป่องเว้าพี่เลยกะ คำมันมี
คือพูดไทย พูดไทยแล้วมันเจ็บกกลิ้นนะ เจ็บกกลิ้นก็เลยพูดไม่ค่อยถนัดเนาะ
ไหนดูซิทีนี้นะ
ภาษาลาวได้อยู่
ชิมค่ะ
หวาน
เหรอ
หวานแป้งนัวบ่ หรือว่าน้ำตาล
หวานโตนด
อีกเปียงหนึ่ง
แล้วก็ปลาแดกนัวไหม กินข้าวกล้องเลยแล้วอะ
นี่ ตำถั่วกินกับปิ้งปลาร้อนๆ
โอ้โห สมใจอยาก
โอ้ สุกแล้ว มาลูกสาวแม่ยาย ปลาสุกแล้ว ใส่นี่เนาะ
จ้า ใส่ตรงนั้นแหละ เคลียร์ของออกก่อน มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า
กินข้าวแลงนำกัน
มีตำมะถั่ว ปิ้งปลา แล้วก็อันนี้เป็นอาหารเสริมของเรา
อันนี้คือกัน ถ้าเกิดมันบ่ได้ปลาก็เลยเอาก้อยหมูมา
จ้า แล้วก็
ตบท้ายด้วยของหวาน
จ้า มาเด้อจ้า กินข้าวแลงนำกันอยู่ทุ่งนาจ้า
ให้เจ้าที่ก่อน ปิ้งปลาตำหมากถั่วเด้อ
คันมีอิ่มกะเฮามาเลยจ้า มานั่งนำกันเลย อ้อมแอ้มนี่
ให้เจ้าที่ก่อนครับพี่น้อง ลูกหลานร่ำรวยสุขหมาน เจ็บอย่าไข้
มากิน กินดึกเดี๋ยวอ้วนนะ น่าจะไม่ทันแล้วล่ะ ฉันขอปลาตัวเดียวนี้นะ
ลุยลุยลุย โอ้ แซ่บคือเก่า กินอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ปลากดนี่แซ่บ ผมว่าปลาหนัง
เฮาไม่ได้กินเฮิงแล้วได้ ปิ้งปลาเค็งตำมะถั่วฮะ
แม่น
โอ้ วันนี้ได้ใช้งานเลยนะจ๊ะ โต๊ะกินข้าวจ้ะ คนไม่ได้กินนะ
ฉลองบ่
มะถั่วกะแซ่บเนาะ มันสด
กรอบ
บูดหรือเปล่าเนาะ ไม่
รีบกินนะ อีกหน่อยก็มดมาเลย มดดำ
ดังดีดีเนาะ
ไม่ถึง 10 นาที นั่นดิ มาเลย ว่าแล้วกันเลย นี่คือหยัง
ไก่ เนื้อไก่ กินคำตาตี
ลองปลาดุกมาดู
เพิ่นสินอนพี้บ่
ฮะ
เพิ่นสินอนพี้บ่
บ่นอนแล้วเนาะ
มีเมือบ่
เมือแล้วเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นเช้าจะไปโรงพยาบาล
ถูกต้อง ตอนเช้าไปหาหมอ
เมือกับเมือซะ
พักผ่อน
ไปเก็บข้าวของ อิ่มผัดนอนเกือบหลับไป
น่าจะไม่มีอะไรเนาะ เก็บทุกอย่างแล้ว
ไปกลับบ้านครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ คลิปตกเบ็ด ตำถั่ว มากินข้าวแลงอยู่นาครับมื้อนี้ ทีแรกว่าสินอนนา ผัดมื้อเช้าผัดมีธุระแต่เช้า สิพาลูกสาวแม่ยายไปหาหมอ หมอตรวจนัด
หมอนัด
หมอนัดตรวจ <laughs> สิไปแต่เช้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจครับ ที่มอบให้แมนคนเดินป่ากับลูกสาวแม่ยาย หรือว่าคุณอาริสา บางคนบ่รู้จักชื่อเนาะ ถามมีแต่ ถามว่า
มีแต่ลูกสาวแม่ยาย
มีแต่ว่าลูกสาวแม่ยาย ลูกสาวแม่ยาย ชื่อหยัง ชื่อหยัง เพิ่นชื่ออาริสาเด้อ ออ่าง แล้วก็รอเรือ สระอิ สอเสือ สระอา อลิสาครับผม นามสกุลก็แต่ก่อนก็ใส่นำพ่อนำแม่เพิ่น บัดนี้ได้ผัวแล้วก็ใส่นำผัว แต่ก่อนก็เป็นนาง นางสาวอยู่ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนาง ไปเมือ เว้าหลายยายห่างครับพี่น้อง สบายดีครับผม สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไป
กลับบ้าน
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ปิดไฟไหม
ปิด
โอ้โห คุณแมนได้อะไรนะ
กบแอบๆ ตัวเดียวพอแจ่ว
อ้าว อ้าว ไป ไปนั่น
เอ้า ขังใส่หยังล่ะบัดนี้
ได้กบหนึ่งตัว
ตัวนี้เนาะ หมดแล้ว หากินหมานกินกัน
บิได้หักขามันกระดองเด้อ
บ่หัก บ่หัก อีตัวมัน
สองกระทกได้ มันหลุดได้
รถมันสิไปได้บ่ล่ะ
พี่สตาร์ทก่อนโดนนี่ฮะ
สตาร์ทบ่ได้
โอ้ย ถอนเกเดสะเธอ ถอนหรือยัง
ถอนอยู่
โอ้ย มีอุปสรรคตลอด มันคาเธอ ล้อมีหมุน
เดี๋ยว
ช่วงหน้าฝนจะเป็นอุปสรรค